หยุด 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 สวัสดีครับพี่น้องชาว The Red FC เพื่อไทยทุกท่านครับ ตอนนี้ผมเห็นคนในประเทศไทยกำลังพุ่งเป้าไปที่กระแสการเลือกตั้งกำลังโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้งกันไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหน รวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วย แต่ส่วนตัวผมเคสามถุยไม่ได้อินกับเรื่องการเลือกตั้งเท่าไหร่ เคสามถุยมองว่าการที่ประเทศนี้จะพัฒนาไปได้ หรือประเทศนี้จะเจริญก้าวหน้าไปได้ สิ่งแรกที่ควรจะทำคือระบบความยุติธรรม และเรื่องของความเป็นธรรม ผมตอนนี้อยู่ที่หน้าเรือนจำคลองเปรม ผมนอนอยู่ที่นี่มา 3 เดือนกว่า ผมรอดร.ทักษิณชินวัตรออกมา ท่านออกมาเมื่อไหร่ ผมจะกลับบ้านพร้อมท่านในวันนั้นทำไมผมถึงพูดแบบนั้นครับพี่น้อง ก็ในเมื่ออีกฝั่งหนึ่งที่ถูกเล่นงานทางการเมือง จากรัฐประหารปี 2549 ยังไม่ได้เคยได้รับความเป็นธรรมแม้แต่ครั้งเดียว และยังถูกกลั่นแกล้งมาอยู่เรื่อยพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งมาครั้งใด หรือจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากครั้งใด ก็จะถูกขบวนการยุติธรรมเล่นงานและปลดออกจากนายก ยกตัวอย่างเช่น เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยไป2 คน นายกเศรษฐาก็โดนข้อหาแต่งช่างตั้งพี่พิชิตชื่นบานตกออกจากเก้าอี้ง่ายๆ นายกอิงพูดคุยกับฮุนเซน ฮุนเซนโทรมาคุยกันเรื่องประเทศชาติบ้านเมือง นายกอิงเรียกฮุนเซนว่า uncle กลายเป็นปัญหาต้องให้ตกจากเก้าอี้ และผมถามหน่อยไอ้คนที่ตัดสินให้ตกจากเก้าอี้ นายกอิงฐานะผู้นำประเทศไทย กับไอ้ฮุนเซนฐานะผู้นำประเทศกัมพูชา ต่างคนต่างเป็นผู้นำสองประเทศ แล้วมึงจะให้นายกอิงเรียกไอ้ฮุนเซนว่าอะไร กูถามมึงหน่อยไอ้อย่างกูเนี่ยประชาชนธรรมดามันเรียกได้ไอ้ฮุนเซน วันนั้นยังดีคลิปที่ไอ้ฮุนเซนปล่อยมานายกอิงเรียกว่า uncle แล้วมึงไม่ให้เรียก uncle มึงให้เรียกอะไรไอ้คนที่ตัดสิทธิ์นายกอิงเนี่ยมึงช่วยแนะนำหน่อยว่าผู้นำประเทศควรจะพูดคุยกับผู้นำประเทศอื่น ว่าอย่างไร หรือโทรไปเรียกว่าไอ้หน้าฮุนเซนอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไอ้พวกชิบหายก็ในเมื่อประเทศนี้ยังไม่มีความเป็นธรรมยังไม่มีความยุติธรรม ผมไม่ได้อะไรหรอกครับ ผมกำลังห่วงว่าถ้าพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งมา ได้นายกมาจากพรรคเพื่อไทยจริงๆ ก็จะมีไอ้พวกอัปปีจันไรกลั่นแกล้งอีก ก็เราเป็นนายกมาแล้ว2 คน ก็ตกจากเก้าอี้ง่ายๆไป2 คน แล้วเราพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลไม่เคยปล้นอำนาจใครเข้ามามาจากปลายปากกาของพี่น้องประชาชนในคูหาเลือกตั้ง ไม่เคยเหมือนไอ้พวกระยำที่มาจากปลายกระบอกปืนที่ปล้นอำนาจเข้ามา แต่ไอ้พวกระยำที่ปล้นอำนาจมา อยากทำอะไรก็ได้ในประเทศนี้ อยากจะทำนโยบายอะไรก็ได้ อยากจะทำอะไรแม่งได้หมด แต่แม่งไม่มีสมอง พวกที่ปล้นเข้ามาก็สมองหมาปัญญาควายทำได้ แต่ไม่มีสมองคิดที่จะทำอะไร ก็ปล่อยให้ประเทศชาติชิบหายถึงทุกวันนี้ <laughs> พอนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งจะทำนโยบายใดๆ เดี๋ยวก็มีไอ้พวกอัปปีจันไรไปร้องศาลไปแจ้งตุลาการไปแจ้งความนู่นนี่นั่น เพื่อจะเอาผิด แต่เวลาไอ้พวกที่ปล้นเข้ามา แม่งจะทำอะไรไม่มีใครเคยไปร้อง อยากทำอะไรก็ได้ แต่ไอ้ชิบหายพวกนั้นไม่มีสมอง ไม่คิดจะทำอะไรเพราะคิดไม่ได้ไร้สมองไร้สติปัญญา แต่นายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนพอจะทำอะไรแต่ละทีจะทำนโยบายดีๆเพื่อประชาชนก็ถูกไอ้พวกระยำออกไปร้องศาลไปร้องปปชปปงส้นตีนอะไรนักหนาองค์กรอิสระส้นตีนอะไร เพื่อคอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้ทำอะไรเพื่อประชาชน สุดท้ายพอทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวแม่งก็ใช้ตุลาการพิวัตรทำให้ตกจากเก้าอี้ สุดท้ายพอท้ายสุดจริงๆไอ้พวกอัปปีก็ลากรถถังออกมาปล้นประชาชนไงไอ้พวกสัตว์นรกชาติชั่ว <laughs> ผมถึงบอกไงครับว่าตอนนี้ผมยังไม่อินกับการเลือกตั้งสักเท่าไหร่การที่จะเดินหน้าประเทศไทยไปได้มันต้องมีความสามัคคีเกิดขึ้นทุกคนทุกฝ่ายต้องได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมที่เป็นธรรมจริงๆประเทศนี้จะเดินหน้าไปได้คุณต้องคืนความเป็นธรรมให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรก็ในเมื่อดร.ทักษิณชินวัตรก่อนการยึดอำนาจปี 2549 ไม่มีคดีแม้แต่คดีเดียวแต่คดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่ต้องมาถูกจองจำอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมคือคดีที่เกิดขึ้นหลังจากการรัฐประหารแล้วตั้งหน่วยงานคตส.มาเอาผิดท่านและท่านกลับมาก็ได้ไปอยู่ที่ชั้น 14 แล้วแต่ก็ถูกไอ้พวกอัปปีปั่นกระแสจนต้องเอาท่านมาขังไว้ที่เรือนจำคลองเปรมเป็นรอบที่2ผมถึงบอกอยู่นี่ไงความสามัคคีไม่มีเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่ถ้าความยุติธรรมยังเลือกปฏิบัติให้กับฝั่งหนึ่งฝั่งใดประเทศนี้ดร.ทักษิณชินวัตรหรือตระกูลชินวัตรหรือพรรคการเมืองที่ตระกูลชินวัตรได้สนับสนุนนั้นเข้ามาทางการเมืองทำนโยบายเพื่อประชาชนครั้งใดไม่เคยเลือกปฏิบัติกับประชาชนไม่ว่าคุณจะรักหรือคุณจะเกลียดคุณใช้นโยบายของพรรคเพื่อไทยได้ทุกคนอย่างเท่าเทียมแต่ประเทศนี้ ขบวนการยุติธรรมกลับเลือกปฏิบัติกับตระกูลชินวัตรและพรรคเพื่อไทยไม่มีมาตรฐานดีกว่าอย่าใช้คำว่า2มาตรฐานไม่เคยมีมาตรฐานกับการใช้กฎหมายกับตระกูลชินวัตรและคนของพรรคเพื่อไทยผมถึงบอกนะฮะผมมองว่าเลือกตั้งไปต่อให้พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งมาสุดท้ายก็โดนกลั่นแกล้งอยู่ดีเพราะไอ้พวกอัปปีมันยังอยู่มันยังไม่หายไปเชื้อชั่วของไอ้สัตว์นรกชาติชั่วงอกเทเวศมันยังคงดำรงอยู่การที่จะเดินหน้าประเทศไทยการที่จะให้ประเทศนี้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและนำพาชีวิตประชาชนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าต้องคืนความเป็นธรรมให้กับดร.ทักษิณชินวัตรและนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเพราะนายกทั้งสองท่านไม่ได้ทำอะไรผิดถูกขบวนการยุติธรรมของไอ้ชาติชั่วงอกเทเวศเครือข่ายไอ้สัตว์นรกชาติชั่วงอกเทเวศกลั่นแกล้ง และเราจะเดินหน้าประเทศชาติไปด้วยกันด้วยการคืนความเป็นธรรมให้กับดร.ทักษิณชินวัตรแต่ไม่ใช่เดินหน้าประเทศไทยไปแบบนี้สุดท้ายผมฟันธงไว้เลย ถ้าประเทศนี้ยังไม่คืนความเป็นธรรมให้กับดร.ทักษิณชินวัตรประเทศนี้ไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้หรอกเดี๋ยวความขัดแย้งก็เกิดขึ้นอีกความขัดแย้งมันคงดำรงอยู่เราต้องช่วยกันรักษาบาดแผลเมื่อในอดีตแต่ไม่ใช่ไปทำให้บาดแผลนั้นมันร้าวลึกลงไปกว่าเดิมเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่บอกแวครับพี่น้องครับ